น้อมถวายบังคมบรมธีรราช กราบพระบาทเทิดไท้ไว้เหนือเกล้า ปกกระหม่อมน้อมสุขณทุกคราว ทั่วแดนด้าวเชิดชูองค์ภูมิ ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา พระเกื้อร่าขวัญเมืองรุ่งเรืองศรี รอยพระบาทยาตรา ทั่วธานี ทุกถิ่นที่ในกวานทองไม่หมองมัว เหล่ากาชาดนครพนมน้อมก้มเกศ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงครองราชย์บำรุงสุขทุกครอบครัว เกษมทั่วใต้พระบารมี ด้วยสำนึกในบรรดาเหล่ากาชาด นครพนมบังคมบาทน้อมเกสี ถวายพระพรเทิดองค์วงจักรี น้อมชุรีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางธนวรรณอุ่นเพชรวรากร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดและคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม